สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องต้นไม้ประทับจิตนะคะ วันนี้จิตจะพาไปรู้จักกับตัวช่วยนะคะ ที่จะล่อรากต้นไม้ที่เราชำนะคะ ให้งอก เร็วนะคะ ให้รากเดินทะลุกระถางไว ไปรู้จักกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ตัวที่หนึ่งนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่าหินแม่น้ำนะคะ หินแม่น้ำทั่วๆไปนี่แหละค่ะ ขนาดจะเป็นใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ วางไว้บนถาดรองแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวที่สองนะคะ เป็นหินภูเขาไฟนะคะ จะเป็นไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ก็ได้นะคะ เอาตามที่เรามีนะคะ ส่วนตัวที่สามนะคะ แนะนำเป็นทรายนะคะ ทรายก่อสร้างเนี่ยค่ะ ทรายทั่วไปนะคะที่เราหาได้นะคะ ก็คือวิธีใช้นะคะ เราก็จะวางแบบนี้นะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ รดน้ำลงไปเลยนะคะ ก็จะมีน้ำอยู่ นองแบบนี้นะคะ อยู่บนภาชนะก็จะรากเขาก็จะเดินออกมา หาน้ำนะคะ ทำให้รากทะลุกระถางไว อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็รดน้ำให้ชุ่ม แนะนำเป็นภาชนะที่เขาเรียกว่าไม่สูงมากนะคะ เพราะเวลาที่ เขาเรียกว่าเรารดน้ำแล้วน้ำจะไม่ขังเยอะนะคะ เอาแค่แบบปิ่มๆรากเขานะคะ นะคะ รากเขาก็จะ เดินออกมาทะลุกระถางออกมาหาน้ำนะคะ เวลาเรารดถ้าน้ำมันเยอะมันก็จะไหลออกจาก ตัวถาดรองนี้นะคะ ตัวที่ สามก็เป็นทรายเหมือนกันค่ะ แล้วก็รดเหมือนกันแบบนี้ นะคะ รากเขาก็จะทะลุออกมาหา ออกมานะคะ เห็นไหมคะ ก็จะทะลุออกมาหาทรายนะคะ อย่างต้นนี้เป็นต้น มิลคอนฟิตินะคะ ที่ล่อด้วยทรายใส่ถ้วยโฟม หรือจะเป็นถ้วยโฟมก็ได้นะคะ แต่ใส่เยอะๆหน่อยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ข้างล่างเป็นทราย แต่ที่สีดำเป็นดินปลูกจากกระถางเขา อันนี้เป็นตัวที่ ย้ายกระถางแล้วจิตก็เลยล่อรากอีกทีนะคะ เพื่อไม่ให้ต้นไม้ชะงัก นะคะ เป็นวิธีล่อรากที่ดีมากๆนะคะ ตัวนี้ ต้นไม้รากจะเดินดีด้วยนะคะ เพราะว่าต้นไม้ช่วงชำเขาจะเหมือนต้องการน้ำเยอะอะค่ะ ถ้าเราใส่แบบนี้กำลังดี แต่ใส่ถ้าเยอะเกินไปก็จะแช่จนรากเขาอาจจะเน่าได้นะคะ แนะนำเป็นลักษณะนี้นะคะ จะเป็นทราย เป็นหินภูเขาไฟ หรือเป็นหินธรรมชาติแบบนี้ก็ได้นะคะ หินแม่น้ำ หรือจะเป็นหินกรวดสีแดงก็ได้นะคะ สำหรับใครที่ชำนะคะ ก็ลองล่อรากต้นไม้แบบนี้ดูนะคะ แล้วจะรู้สึกว่ารากเดินดีโดยที่เราไม่ต้องอบเลยนะคะ วันนี้ก็เอาเทคนิคการล่อรากมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จิตจะเอามาลงนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ